เพิ่นถามว่าหยังนัด อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องหวยลาวทุกทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสองตัวล่างนะครับ ซึ่งยังต้องตามเหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะว่าในงวดที่แล้วนะครับ ก็ยังมาในหลักสิบอยู่นะครับ ก็ส่วนมากจะเข้าในสูตรบนศูนย์หนึ่งอ่านะครับ ส่วนมากจะเข้าในสูตรล่างเนาะเออนะครับ สูตรล่างนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับผมก็คิดว่านะครับว่ามันจะมาในสูตรนี้อีกนะครับเนาะเออผมไปเขียนบนครับต้องเป็นล่างเนาะอ่านะครับสูตรล่างศูนย์หนึ่งนะครับเข้าเนาะเข้าในหลักสิบนะครับก็จะเป็นเจ็ดเนาะส่วนล่างศูนย์สองนี้ยังไม่มานะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ตามกันต่อนะครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับแล้วแต่บางช่วงเนาะอ่ะนะครับมาดูนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ สูตรเดี๋ยวผมมาทำสูตรสูตรนี้นะครับที่ได้หลักสิบนะครับเนาะที่หลักสิบได้มาเจ็ดนะครับเนาะอ่านะครับ ก็มาดูนะครับนี่สูตรแบบนี้แหละนะครับ ก็เรามาหาในงวดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเอาผลงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วผลเอามาทั้งหกตัวเลยนะครับก็จะเป็น หก หนึ่งนะครับเจ็ด หก เก้า สี่นะครับ ก็ที่เราจะมาหาในหลักสิบกันก่อนนะครับ หลักสิบนะครับเราก็จะนำนะครับ จะเป็นในหลักหมื่นนะครับก็คือหนึ่ง นะครับ เราจะนำหนึ่งตัวนี้นะครับคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับ หนึ่ง แปดเป็นแปด แล้วก็ต่อไป เราจะนำในหลักสิบนะครับหลักสิบเข้ามาบวกหลักสิบก็คือเก้านะครับ แปดบวกเก้าก็จะเป็นเจ็ด เราจะนำเจ็ดตัวนี้นะครับเพิ่มแต้มไปตัวหนึ่ง นะครับลดแต้มมาสองแต้มเนาะอ่าเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับงวดที่แล้วก็ได้ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้หลักสิบก็ได้ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ สำหรับในหลักหน่วย หลักหน่วยนี้เราจะนำ นะครับก็คือจะเป็นในหลัก หมื่นนะครับหลักหมื่นมาเหมือนเดิมนะครับหลักหมื่นก็คือหนึ่ง แล้วก็จะเป็นในหลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือสี่นะครับ จะคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็เก้า หนึ่ง สองได้สองนะครับสี่คูณสี่ เก้านะครับเป็นสามสิบหก บวกกันหกบวกกับสองครับก็จะเป็นแปด เราก็จะนำแปดตัวนี้นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะเพิ่มแต้มก็จะเป็นเก้านะครับลดแต้มก็จะเป็นเจ็ด นี่แหละครับสำหรับในหลักสิบนะครับก็จะเป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วยมีสามเนาะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับหลักหน่วยก็จะมีเจ็ด แปด เก้าเนาะก็จะเป็นห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ดนะครับห้า แปด หก แปด เจ็ด แปดนะครับแล้วก็แปด แปด ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้านะครับแล้วก็จะเป็น ในแปด เก้านะครับนี่ อ่า ในสูตรนะครับสูตรล่างนะครับสูตรล่างล่างสูตรหนึ่งเนาะ อ่านี่นะครับ ส่วนในล่างศูนย์สองนะครับล่างศูนย์สองในงวดนี้นะครับ ก็ ส่วนสูตรนะครับล่างศูนย์สองเนาะ ก็ผมก็คำนวณไว้แล้วนะครับก็จะมีในหลักสิบก็คือสาม อ่ะขออภัยครับก็จะเป็นสี่ ห้า หก สี่ ห้า หก สี่ ห้า หกนะครับ อ่าในงวดนี้หลักหน่วยไม่ชนนะครับเนาะงวดที่แล้วหลักหน่วยชนกันนะครับ หลักหน่วยในงวดนี้นะครับก็จะมีสามก็จะเป็นสี่ สาม ห้า สาม หก สาม สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า นี่แหละครับ อ่าสองสูตรนี้นะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะมาในสูตรไหนนะครับก็ถ้ายังเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาสูตรไหนนะครับเดี๋ยวผมมา สรุปโค้งสุดท้ายนะครับให้ดูนะครับเนาะอ่าอันนี้ศูนย์สองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับอ่า นี่แหละครับ ก็ในงวดที่แล้วสูตรนี้เข้านะครับในหลักสิบนะครับ ส่วนในงวดก่อนนี่ครับสูตรนี้ก็เข้าไปตรงๆเนาะนะครับในหนึ่งเจ็ดนี่แหละนะครับสูตรนี้แหละสูตรศูนย์หนึ่งนี่แหละนะครับเนาะอ่าลองดูนะครับงวดที่แล้วสูตรนี้เข้าในหลักสิบนะครับถ้าหลักสิบก็จะมีห้าหกนะครับก็คือจะมาชนกันในสูตรศูนย์สองนะครับก็จะเป็นห้าหกนะครับห้าหกเหมือนกันเนาะอืมนะครับ ห้าหก ก็ในในหลักหน่วยนะครับไม่ชนกันเนาะอ่านะครับก็ลองลองเน้นเอาในหลักสิบเป็นห้ากับหกแล้วกันนะครับในสองตัวล่างนะครับในสองตัวล่างนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเนาะอ่ะก็ยังไงก็ขอให้สมาชิก นะครับทุกทุกท่านโชคดีนะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับใน สูตรบนนะครับบนนี่นะครับ ในงวดนี้ลงลงสูตรบนให้เป็นสูตรเดียวไว้ก่อนนะครับเนาะอ่ะนี่นะครับสำหรับในสูตรบน ก็ลองดูนะครับว่า พอจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาสูตรไหนนะครับก็รอในชุดนะครับรอใน ชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับในงวดที่แล้วนี่พลาดไปนะครับเนาะพลาดไปไป ให้เลขนะครับให้เลข ป้ายทะเบียนรถเนาะที่จริงผมก็คำนวณไว้ก่อนแล้วนะครับเนาะเนี่ยคำนวณชุดนี้ไว้แล้วนะครับแต่ เห็นรถนะครับช่วงนี้มีปัญหานะครับเนาะเออนะครับหรือว่าเขาจะให้โชคอีกผมก็เลยนี่แหละนะครับวันที่ไปทำบุญกฐินนะครับก็เลย กลับมานะครับไม่ถึงห้องเลยนะครับเนาะรถเสียกลางทางนะครับเนาะก็เลยคิดว่าเอ๊ะนะครับวันอาทิตย์เนาะคิดว่ามันสงสัยจะออกเลขรถมันก็เลยเอามามาให้เป็นแนวทางนี่เลยครับจับมานะครับผลปรากฏว่ามา ในชุดนี้นะครับที่ผมคำนวณให้นะครับเสียดายจริงๆนะครับโอ้นะครับผมผิดเองผิดเองนะครับ ก็น่าจะไปเข้านะครับเลข เลขหางประทัดนะครับเนาะเออนะครับเลขหางประทัดนะครับหลายๆท่านก็นำเลขนี้นะครับไปซื้อนะครับที่ผมบอกว่าจะนำไปจับกับหวยลาวนะครับหรือหวยไทยหรือหวยฮานอยก็ได้นะครับเนาะอ่านั่นแหละครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ